สวัสดีครับ พบกับผมบอลสันนะครับ ทางช่องบอลสัน วันนี้เราจะมารีวิวโต๊ะกาแฟทำจากเศษโลหะ หนึ่งในนั้นก็จะมีอุปกรณ์ก็คือ จักรเย็บผ้าเก่าๆนะครับ ยี่ห้อฟิลิป อายุอานามก็ประมาณ 30 ปีที่แล้ว ครับ ชมจักรเก่า โครงสร้างของจักรตัวนี้ก็จะเป็น เหล็กหล่อ น่าจะเป็นเหล็กหล่อ ตัวนี้แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นเหล็กเหนียวธรรมดา ดูบนโต๊ะ ประกอบไปด้วยแผ่นสแตนเลสนะครับ สแตนเลสเกรดดี 304 นี้ซื้อมาจากโรงปั๊ม เอาไปเก็บงานข้างนอก ก็จะมีหนวดกุ้งเป็นที่ยึดทั้ง4มุม ครับ ดูมุมด้านข้างดูลักษณะ ก็คือโครงสร้างมันก็จะเป็นโต๊ะอยู่แล้วนะครับ อ้าว ออกไปฮะนี่มึงอะ ทรงมันจะเป็นโต๊ะอยู่แล้ว แค่เราลื้อหัวจักรออกชุดบนเนี่ย ลื้อออกแล้วก็เอาแผ่นสแตนเลสมาวางทับ ก็จะได้เป็นโต๊ะ กาแฟ ดูครับดูมุมกว้าง สวยงามครับ ดูมีสไตล์คลาสสิก ตัวไอ้วงล้อนี้ก็ไม่ต้องเอาออกนะครับ มัดไว้เฉย มัดตัวนี้ไว้ ตัวนี้ก็เป็นขาเหยียบ เอาไว้วางเท้า นั่งชิวๆ ปึ๊บ ดูจาก เวลานั่งปุ๊บงี้ ครับ ก็ได้โต๊ะออกมาแบบในลักษณะที่เราต้องการแล้วนะครับ ดูวางแก้วน้ำมาไว้ แหมดูมีสไตล์ดีนะครับ คลาสสิกครับ คลาสสิก ครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆมาแนะนำ นะครับ สวัสดีครับ